สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่ในเกม Tom and Jerry รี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 อ่ะ เดี๋ยวมันมีฝึกฝนเหมียวในขณะจับคู่ โอเค อ่ะ เมื่อกี้เราลืมถอนการจับคู่ โอเค เริ่มต้นการจับคู่
เชิญเชิญแม่ยังยังไม่เชิญแม่
เชิญแล้ว
มันไม่ขึ้นหนูยังไม่ได้บวก
ขึ้นว่าแม่พร้อมนะ มันบอกไม่ได้อะไรอ่ะเออได้แล้ว
อ่ะมาแล้วมาแล้ว
ยืนยัน
มาแล้ว
อ่าได้แล้วได้แล้ว ยืนยันพี่ใหญ่ไม่ใคร อ่ะ ล็อกตัวละคร ทอมเนี่ยมันยังไม่ล็อกตัวละครอีก <laughs> แม่ แล้วล็อกตัวละครอยู่สองคน
โอ้เปลี่ยนตัว
ตัวนี้เมื่อไหร่จะมันจะล็อกตัวละครเออล็อกแล้ว ปรับครั้งสุดท้ายหนึ่งศูนย์โอเค เข้า ไหนดู อันนี้นะคะคือเรา เราอยู่นี่ อันนี้แม่ อันนี้คือศัตรูของเราซึ่งเราต้องไปเอาชีสอ่ะ ใครก็ไม่รู้พี่ใหญ่นะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวเราเวลา ร้อยแล้ว คนนี้ยังเก้าหกอยู่เลย หนูร้อยแล้วแม่หนูร้อยแล้ว
รอแมวจ้ะรอแมว
อ่ะ เจอรี่แฮกเกอร์พี่ใหญ่เอา เป็นแฮกเกอร์ อ่ะเดี๋ยว เออแม่ แม่ไปสำรวจห้องนอนนะเดี๋ยวหนูสำรวจห้องครัวเอง เย้ ไหนดูสิ ห้องครัวก็มีอาหารนะ เฮ้ยหนูอยู่สีอะไรเนี่ย
แม่อยู่สีเขียว
หนูไม่รู้หนูอยู่สีอะไร
หนูอยู่สีอะไร
ไม่รู้ดูไม่เป็นมันดูไม่ออก
โอ้ยลงบันไดอีกแล้ว
หนูว่าหนูน่าจะอยู่สีส้มเออหนูอยู่สีส้ม อยู่ใกล้ อี เอ็กซ์พี
โอ้ย
ซะด้วย
หล่นอีกแล้ว
อยู่ใกล้ อี เอ็กซ์ พี มาก เอ๊ะทำไมลงไม่ได้เอ๊ะ
ลงได้ตลอดเลยหาชีสไม่เจอเลย
เฮ้ยเอ้ย ร้องขอความช่วยเหลือใครร้องใครร้อง ทำไมหนูร้องไม่ได้ ว้าแมว เจอแมวเต็มเต็มตา
หืม
เต็มเต็มตามาก
เจอกับเจอ
ไอ้ล่วงไม่ได้อีกก็เจอแมวแม่หนูเจอแมวหนูอยู่ข้างแมวมาก
ไม่ไม่เจอ
เฮ้ยสุดทาง โอเคออกพอดีแม่เจอชีสไหม
เออ อ่ะ ไม่เจอเลย
เข้ารูหนูเลยรังหนู เร่อุ้ย แมวอยู่ข้างบนหนีก่อนเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องออนได้เปิดไมค์ปะ
โอเค เปิดตู้เย็นเอาไว้
อ๋อ
ปิดประตูอุ๊ยปิดผิดวิธีซะแล้ว
อ้าวเออแม่สีเขียวนี่
โอเค ทีนี้แมวมันก็ พี่ใหญ่เนี่ยหนูอยู่สีส้มหนูอยู่สีส้ม แม่สีอะไร
สีเขียว
จ้ะ
ไป
ตามหนูมาตามหนูมา
ตามอะไรล่ะมันยังไม่เห็นชีสโผล่เลย
หนูก็ไม่เจอเหมือนกัน ห้องอาหารห้องอาหาร มันมีเหมือนสีเหลืองๆแซมๆ
เดี๋ยว
เอ้ยแม่ห้องเลยเนี่ยเดี๋ยว
แม่อยู่ห้องอะไร
ห้องใต้ดินมีอาหารแม่ห้องใต้ดินมีอาหาร
ต้องลงบันได ใช่ปะ
ขึ้นบันไดต่างหาก
อ้าวห้องใต้ดินมันก็ต้องลงบันไดสิวะ
ห้องใต้ดินนี้อยู่บนฟ้าเนี่ย
ห้องใต้ดิน เนี่ย
หรือแม่มุดท่อกันไหม ว้ายร่วงหมดเลย โอ๊ย
โอ๊ย
แย่ละแย่ละ
โทษโทษ
เอ้ยอ้าวเจอกันพอดีเลยแม่
อ้าว อ่ะ
แม่อยู่สีเขียวนี่
ก็แม่อยู่สีเขียว
ว้ายร่วง
นี่ห้องอาหาร
ตามมา เมื่อกี้หนูเจอชีสอยู่ห้องไหน
โอ้นี่ห้องใต้ดิน เอ้าไม่มีเหรอเขาลงมาแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่ไงชีสอยู่นอกบ้าน
เฮ้ยชีสอยู่ เออเจอจริงด้วยเจอจริงด้วย
เดี๋ยวแม่ลงมาต่ำเกินไปขึ้นไป
เฮ้ย โอ้ยล่วงอ่ะเดี๋ยวแม่เราต้องปีนอีก
โอ้ยหล่นอีกแล้วไม่ชอบเลย
แม่เดี๋ยวเราต้องปีนอีกอ่ะ
จริง
ฉันปิดประตูทำไมนี่
วิ่งแบบถอยหลังก็ได้
เจอ เฮ้ยคนนั้นได้ชีสแล้วเหรอ เวลอัพแล้วเวลอัพแล้ว
โอ้ยหล่นตลอด
เลือดหนูยังอยู่ดิ
เบื่อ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 การหล่นเนี่ย
อืม
หืมแมวชนะเราชนะได้ไงวะ
เอ้านี่แอบเล่นอยู่คนเดียว
อ้าวเขาเอาไปแล้วเหรอ
อ้าวพ่อ พ่อ
พอจะมาเอาแล้วเขาก็เอาไปแล้วอะ
นี่อยู่ห้องข้างบนชีสอยู่ห้องข้างบน
พอหนูจะไปเอาตรงเอห้องรังนกอะ
ห้อง ห้องอะไร
พอแบบ โอ้ยล่วงอีกแล้วช่างเถอะ
นี่ไงคนมีคนขอเขียน
ไหลเข้าเข้ายากเล่นเล่นยาก
แม่สีเขียวใช่ไหม เออแม่คนชีสเลยคนชีสเลยแม่อยู่ใกล้ชีสอะ
เดี๋ยวช่วยเขาดันอยู่
ดันเลยดันเลยเดี๋ยววิ่งไปหา อุ้ย ใครปิดประตูพังเนี่ยเดี๋ยว
โอเค
ตักชีสสำเร็จอีกสามชิ้น ไป
เดี๋ยวสีม่วงนี่ใคร
ไม่รู้ หนูอยู่กับพี่ใหญ่เนี่ยหนูชนะ
อ้าวโห
เร็วแท้
ชนะเร็วมาก
โอ้เก่ง
สุดยอดได้ดันชีสแค่อันเดียว
สงสัยแมวตาย อ่ะเดี๋ยว ไหนดูซิรอดชีวิต
ความกล้าหาญศูนย์ขอบคุณช่วยได้เยอะ
โอ้โห ไหวพริบดีหกสิบกล้าหาญศูนย์ขยันศูนย์ร่วมมือศูนย์ กลับไปที่ทีมแป๊บนะ เอาใหม่สิเมื่อกี้มันพูดได้
ขยันสิเดินตกบันไดอยู่
เชอะ
พอแล้วนะ
เดี๋ยวพ่อเชิญพ่อก่อน
พ่อ
เชิญเลยพ่อออกมาแล้ว
อ้าวเข้าไปใหม่ก่อน
ก็พ่อชนะแมวแล้วไง ไม่ชนะหนูแล้วไง
โอ้โห
หนูเอาชีสไปไม่ได้พ่อเฝ้าแต่ชีสอันเดียว
<laughs>
พ่อชนะ ใครเข้ามาพ่อก็ปล่อยพลังใครเข้ามาพ่อก็
แม่ออกแล้วนะ
จับมันแล้วพ่อแม่เอามันไปผูกจรวด
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ออกแล้วออกแล้ว
แม่
ก็แม่บอกว่าเกมเดียว
ยังไม่หมดเวลานะ
พอแล้
อ่ะงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนว่าแม่แม่จ๋าจ๋า
ว